เหตุที่จัดซื้อจะซื้อด่วนอีกนะ ตอนที่สอง แล้วก็พร้อมวิธีแก้ เหตุที่เกิดตั้งงบประมาณไม่เพียงพอไม่ถูกต้อง อย่างหลายๆที่อ่ะเขาจะมีควบคุมต้นทุนใช่ปะ เขาจะสร้างไว้เลยว่า เฮ้ย สินค้าตัวเนี้ยให้ซื้อได้เท่าไหร่ ก็จะมีปริมาณบอก และแถมมีราคากำกับ ตอนที่ครูอยู่ธุรกิจอสังหาธุรกิจพลังงานก็ตาม เขาจะมีให้ครูร่วมทำคอร์สด้วย ครูก็จะหาซัพพลายเออร์มา match ในทุก material ที่ซื้อ อ่ะซัพพลายเออร์เจ้านี้เสนอราคาเท่านี้ ทางทีมเนาะเขาก็จะรวบรวมว่า เฮ้ย ปีนี้เขาจะสร้างอะไรเท่าไหร่ เขาก็จะเอาปริมาณคูณด้วยราคาที่ครูหา มันก็จะเซตเป็นงบประมาณ เฮ้ย โปรเจกต์เนี้ย สินค้าตัวเนี้ย ซื้อได้ชิ้นเท่านี้ ราคาเท่านี้ ราคาอาจจะขึ้นลงอยู่ที่ณตลาดตรงนั้นไม่ว่ากัน แต่บางที่นะ เขาจะล็อกราคาไว้เลย เพราะเขารู้แล้วว่า เอ้ย ถ้าซื้อแค่เนี้ยด้วยราคาเนี้ยเขามีกำไร เขาก็จะเรียกซัพพลายเออร์มาทำ contract ราคาเลยว่าฉันต้องการราคานี้ อยากได้ราคานี้ แต่ว่าของฉันยังไม่เอา ของฉันขอให้ทยอยส่งมาช่วงนี้ช่วงนี้ ก็จะเรียกซัพพลายเออร์มาคุย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นปริมาณที่เยอะเนาะ ซัพพลายเออร์ก็จะสนใจคุยกับเรา แต่ถ้าปริมาณน้อยๆเนี่ย ซัพพลายเออร์บางทีเขาไม่ได้อยากมาคุยกับเรา เพราะว่ามันเสียเวลาสำหรับเขา เราก็ต้องดูที่มันเป็น material หลักๆของเราที่เราซื้อเยอะราคาเยอะ ตรงนั้นมาทำ ตอนนั้นที่ครูทำก็คือ เอามาควบคุมต้นทุน พอครูทำแบบนั้นกันเสร็จใช่ปะ เอาปริมาณคูณด้วยราคาเสร็จ แล้วก็ส่งต่อให้ลูกน้องว่าเฮ้ยเธอซื้อประมาณนี้แค่นี้ อย่างครูอยู่ที่เรานั้นมันจะมีโปรแกรม อี อาร์ พี เข้ามาช่วย แซป Mango พจมาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตระกูล อี อาร์ พี เนี่ยเข้ามาช่วย มันก็จะช่วยควบคุมต้นทุนได้ง่าย ถามว่ามีต้นทุนเกินไหม ต้นทุนขาดไหม มี แล้วทำยังไงอ่ะ ก็ต้องมีการแก้ไขเนาะ มี memo ขอแก้ไข มีให้ผู้บริหารเซ็น คนที่ดูแลในเรื่องการเซตงบประมาณนั้น ก็บางที่ก็จะเป็นรอง เอ็ม ดี บางที่ก็จะเป็น เอ็ม ดี แล้วแต่ที่เขาจะแอดไซน์กันให้ทำ เราก็ต้องไปเอาลายเซ็นพวกนั้นมา แล้วก็มาแก้ไขในงบประมาณให้มันถูกต้อง ไอ้ตรงเนี้ยที่จะทำให้ซื้อด่วนคือทำงบประมาณผิด ทำงบประมาณไม่ถูก ไม่เพียงพอ แต่ถามว่ามันแก้ไขได้ไหม ทุกงานในจัดซื้อหรือในบริษัทถ้าเกิดปัญหาแก้ไขได้หมด แต่มันจะใช้ระยะเวลา หรือบางทีก็ไม่นานขนาดนั้น แต่มันแก้ไขได้ แต่บางทีแก้ไขเนาะมันก็เกิดต้นทุนไปแล้ว ก็มีเยอะแยะ อ่ะ ตรงเนี้ยคือการตั้งงบประมาณไม่ถูกต้อง และทำไงให้เราเซตได้ใกล้เคียงหรือถูกต้องที่สุดอ่ะ วิเคราะห์ให้มาก อย่างที่ครูเคยบอกไป เราก็ต้องมาดูว่าบริษัทเราอะผลิตอะไร สูตรการผลิตของบริษัทเป็นยังไง บี โอ คิว มันเป็นยังไง ในสินค้าที่เราสร้างมันมีวัตถุดิบ raw mat อะไรประกอบ เอามาเป็นตุ๊กตาตั้งซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ อันนี้สิบชิ้น อันนี้สองชิ้น อันนี้ห้าชิ้น แล้วก็หาราคาจากซัพพลายเออร์ ราคาณปัจจุบันนั้นเอามาคูณกับปริมาณ คูณเสร็จแล้วก็ดูซิว่าเราจะผลิตสินค้าบริษัทเนี้ยกี่ชิ้นกี่อันในปีนั้น เราก็เอามาตั้ง ตรงนั้นแหละค่ะ จะเป็นตุ๊กตาให้คุณได้ มันจะใกล้เคียงที่สุด แล้วอย่างเมื่อกี้ครูบอกไปว่าถ้า อยากจะแบบไม่พลาดเลยก็คือทำ price agreement กับ supplier เลย เฮ้ย สินค้าตัวนี้ขอล็อกไว้เลย ซื้อทั้งโครงการเลย มันจะยิ่งทำให้คุณควบคุมต้นทุนได้เลย แต่คุณก็ต้องรับให้ได้เนาะว่า เฮ้ย อนาคตข้างหน้ามันอาจจะราคาถูกกว่านี้ แต่คุณทำไปแล้ว ตรงนี้คุณต้องรับให้ได้ คุณจะไปขอเขาลดราคาณตอนนั้น มัน ถามว่าได้ไหม คุณก็ต้องคุยกับซัพพลายเออร์ แต่ซัพพลายเออร์ก็จะมองคุณว่าอะไรวะ ได้เอาจ๋าไม่ใส่ ถ้าเกิดราคาขึ้นฉันมาขอขึ้นมั่งเนี่ย แกจะขึ้นให้ฉันไหม เขาก็ต้องคิดแบบนั้น เราก็ต้องมองในแง่นี้ด้วย แต่ถ้าเรามองแล้วว่า เอ้ย บริษัทเรากำไรว่ะ ถ้าเราซื้อแค่เนี้ยก็ซื้อ แต่ถ้า เออ เราไม่อยาก เราไม่อยากที่จะล็อกอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวฉันเสี่ยงดวงเอาแล้วกัน ก็แค่ควบคุมต้นทุนไว้แค่นั้นถึงหน้า หน้างานที่มันจะซื้อจริงๆ อาจจะมีขึ้นมีลง เราก็ต้องรับให้ได้ตรงนั้น นะไอ้ตรงเนี้ยคือการ ทำต้นทุนให้มันถูกต้อง ทำต้นทุนให้มันใกล้เคียงที่สุด มันก็จะช่วยลดการซื้อด่วนลงได้ อันนี้เป็นตอนที่สองที่ครูบอกคุณเนาะ คุณเอาไปนั่งดูค่ะในบริษัทคุณถ้าไม่อยากซื้อด่วนเรื่องพวกนี้คุณก็ต้องมองเข้าไป เออ มันเกิดเหตุตรงนี้หรือเปล่าวะ ก็ลองมาแก้ดู คุณทำเป็นจุดๆขายยังไม่ต้องท่วมท้น ทำทุกวันทุกวันอย่างดีที่สุดอย่างตั้งใจที่สุดมีเป้าหมายชัดเจน เออ ฉันจะทำตรงนี้ไม่ให้มีการซื้อด่วนวะ คุณก็ต้องวิเคราะห์ไปทีละข้อทีละประเด็นประเด็นแล้วก็อุดไปทีละประเด็นประเด็น มันก็จะช่วยได้ เพราะคุณรู้ว่าคุณอุดแบบนี้แล้วคุณก็รักษามาตรฐานไว้ มันก็จะไม่เกิดเหตุ ที่ซื้อด่วนอยู่บ่อยๆกับคุณ คุณต้องชัดเจนกับตัวเองว่าคุณจะเอาอะไรกับสิ่งที่คุณทำนั้น แล้วคุณจะมีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาช่วย คุณต้องทำงานแบบไม่เสียเวลาไปวันๆ องค์ความรู้มีเยอะที่จะเป็นเครื่องมือให้คุณอย่างในคอร์สครูเช่นกัน มันช่วยคุณได้ หนังสือหลายๆเล่มที่ครูเขียนคุณเอาไปอ่านมันเป็นเครื่องมือ มันจะทำให้คุณปิ๊งไอเดียที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจ Kruthanya ค่ะ